เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องหมาหรือน้องแมวของเรามีไข้ สังเกตกันบ้างไหมครับว่าบางครั้งน้องหมาหรือน้องแมวของเราไม่ทานอาหาร หรือนอนเยอะเป็นพิเศษ อาจจะทำให้เรากังวลได้ เพราะฉะนั้นหากเราทราบวิธีวัดไข้น้องหมาหรือน้องแมวของเราอาจจะช่วยทำให้เราหายกังวลได้ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีวัดไข้น้องหมาหรือน้องแมวกันนะครับ อันดับแรกอยากให้ทุกคนเตรียมประหลอดวัดไข้ออกมา อาจจะใช้ประหลอดวัดไข้ของคนทั่วไปได้เลย จะใช้แบบดิจิตอลหรือจะเป็นแบบประหลอดก็ได้นะ อย่าลืมเช็ดแอลกอฮอล์ตรงปลายประหลอดก่อนวัดไข้นะครับ แนะนำให้วัดไข้โดยการสอดเข้าไปที่ทวารหนักเขา แล้วก็ใช้หัวของประหลอดนะครับชิดผนังลำไส้อาจจะเอียงไปทางซ้ายหรือขวา ใช้เวลาประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีนะครับ จากนั้นนำมาอ่านค่าอุณหภูมินะ ค่าอุณหภูมิโดยปกติของน้องหมานะครับอยู่ที่ 37.5 ถึง 39.2 องศาเซลเซียส ในน้องแมวอยู่ที่ 38 ถึง 39.3 องศาเซลเซียสครับ ถ้ามีอุณหภูมิสูงแปลว่าเขาอาจจะมีไข้ แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำอันนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับภาวะอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งได้ ถ้าหากสูงหรือต่ำเกินไปจากค่าที่แจ้งไปแนะนำให้ไปหาคุณหมอนะครับ แต่ยังไงบางครั้งการวัดอุณหภูมิที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เขาไปวิ่งเล่นมา ไปตากแดดมา หรือทำกิจกรรมอะไรที่ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงชั่วคราว อาจจะเว้นวรรคสัก 10-15 นาที แล้ววัดอุณหภูมิใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะ จะได้รู้ว่าเขาเป็นไข้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเป็นไข้ยังไงอย่าลืมนำเขาไปหาคุณหมอเพื่อรับยาลดไข้หรือการจัดการที่เหมาะสมนะครับ เพราะบางทีอาการไข้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการบ่งบอกว่าน้องมีความผิดปกติ เพราะน้องหมาน้องแมวบางตัวอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเชื้อไวรัสตามมา หรืออาการอื่นๆร่วมได้ทำให้มีภาวะของอุณหภูมิร่างกายที่สูงนะครับ แต่ถ้ามีคำถามอะไรอย่าลืมถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีเข้ามาตอบทุกคำถามครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย